ดีค่ะ สวัสดีพี่ๆทุกท่านนะคะ วันนี้มาพบกับช่องพระบ้านพระเครื่องหนูดีค่ะ วันนี้เรามาเจอกัน อี พี ที่สามหกสามนะคะ อี พี ที่สามร้อยหกสิบสามนี้นะคะ น้องมีพระมาแบ่งปันพี่ๆทั้งหมด หกสิบเก้า รายการค่ะ หกสิบเก้า รายการนี้นะคะ รายการที่หนึ่งถึงรายการที่หกสิบจะเป็นองค์ละสามร้อยบาทค่ะ รายการที่หกสิบเอ็ดถึงรายการที่หกสิบเก้าจะเป็นองค์ละสี่ร้อยบาทนะคะ อี พี นี้ อี พี ที่สามร้อยหกสิบสามนะคะ พี่ๆนะ เป็นคลิปของฉบับวันที่สามสิบเดือนเมษายนปีสองพันห้าร้อยหกสิบแปดนะคะ ช่องทางการติดต่อของน้องนะคะ โทรมาได้เลยค่ะที่เบอร์โทร ศูนย์ แปด หนึ่ง สี่ เก้า สาม เก้า หนึ่ง หก หก ค่ะ หรือแอดไลน์มาที่เบอร์โทรเบอร์นี้ได้เลย หรือจะสแกน คิว อาร์ Code มาตามด้านล่างนี้ได้เลยนะคะ บริการเก็บเงินปลายทางนะคะ มีทั้งปลายทางและโอนเงินค่ะ สำหรับพี่ๆท่านใดหรือลูกค้าท่านใดสะดวกเก็บเงินปลายทางเพียงหนึ่งรายการนะคะ แม่ค้าต้องขออนุญาตบวกค่าจัดส่งห้าสิบบาทค่ะ แต่ถ้าเก็บปลายทางสององค์ขึ้นไปแม่ค้าจะส่งให้ฟรีนะ โอนก็จะส่งให้ฟรีเช่นกันค่ะ ชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กดกระดิ่งกันด้วยนะคะ เพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆของแม่ค้านะ ไม่ว่าพี่ๆหรือลูกค้าท่านใดนะคะ ไม่ว่าจะสะดวกโทรหรือแอดไลน์ อย่าลืมแจ้ง อี พี ทุกครั้งนะคะ แจ้ง อี พี ทุกครั้งแล้วค่อยตามด้วยหมายเลของค์พระที่ลูกค้าชื่นชอบนะคะ อี พี นี้ อี พี ที่สามหกสามนะคะ หรือว่าลูกค้าท่านใด เล่นไลน์คล่องนะคะ ก็ <coughs> เล่นโทรศัพท์คล่องก็แคปรูปภาพ องค์พระที่ลูกค้าชื่นชอบมาได้เลยนะคะ ค่ะ เดี๋ยวเรามาชมรายการที่หนึ่งกันเลยนะ รายการที่หนึ่งนะคะ จะเป็นเหรียญอาจารย์ฟ้านอาจารโลค่ะ รายการที่หนึ่งด้านหน้าค่ะ รายการที่หนึ่งด้านหลังปีสองห้าศูนย์เจ็ดค่ะ รายการที่หนึ่งนะคะ รายการที่หนึ่งด้านข้างค่ะ รายการนี้รายการที่หนึ่งนะ ต่อไปนะคะ รายการที่สองค่ะ รายการที่สองนะคะ จะเป็นเหรียญหลวงพ่อหมุนค่ะ รายการที่สองด้านหน้า รายการที่สองด้านหลังค่ะ รายการที่สองด้านข้าง รายการนี้รายการที่สองนะคะ เหรียญหลวงพ่อหมุน ต่อไปรายการที่สามค่ะ <coughs> รายการที่สามนะคะ เหรียญหลวงพ่อเนื่องวัดจุฬามณีค่ะ รายการที่สามด้านหน้า รายการที่สามด้านหลังค่ะ ปีสองห้าหนึ่งหนึ่ง รายการที่สาม รายการนี้รายการที่สามนะคะ ด้านนี้ด้านข้างค่ะ ต่อไปนะคะ รายการที่สี่ รายการที่สี่เป็นชินราชใบเสมาค่ะ รายการที่สี่ถักลวดค่ะ รายการที่สี่ด้านหน้านะคะ รายการที่สี่ด้านหลังค่ะ รายการนี้รายการที่สี่นะคะ ต่อไปนะคะ รายการที่ห้าค่ะ รายการที่ห้าพระปิดตาค่ะด้านหน้า รายการที่ห้าด้านหลัง รายการที่ห้าด้านข้างค่ะ รายการนี้รายการที่ห้านะคะ ต่อไปนะคะ รายการที่หกค่ะ รายการที่หกนะคะ จะเป็นเหรียญหลวงพ่ออีนะคะ ลงยาสีแดงค่ะ รายการที่หก รายการที่หกด้านหลังค่ะ ปีสองสี่เจ็ดสาม รายการนี้รายการที่หกนะคะ รายการที่หกด้านข้าง ต่อไปนะคะ รายการที่เจ็ดค่ะ รายการที่เจ็ดพระปิดตาค่ะ รายการที่เจ็ดด้านหน้า รายการที่เจ็ดด้านหลังค่ะ รายการที่เจ็ดด้านข้าง รายการนี้รายการที่เจ็ดนะคะ ต่อไปนะคะ รายการที่แปดค่ะ รายการที่แปดเหรียญหลวงพ่อสุดวัดกาหลงนะคะ รายการที่แปดปีหนึ่งเจ็ดค่ะ รายการที่แปดนะคะ ด้านหน้า รายการที่แปดด้านหลังค่ะ รายการที่แปดด้านข้าง รายการนี้รายการที่แปดนะคะ ต่อไปนะคะ รายการที่เก้าค่ะ รายการที่เก้าด้านหน้าค่ะ รายการที่เก้าด้านหลัง พระอธิการลานะคะ วัดโพสีปีสองสี่หกแปดค่ะ รายการนี้รายการที่เก้าด้านข้างค่ะ ต่อไปรายการที่สิบนะคะ รายการที่สิบพระปิดตาค่ะด้านหน้า รายการที่สิบด้านหลัง รายการที่สิบด้านข้างค่ะ รายการนี้รายการที่สิบนะคะ ต่อไปรายการที่สิบเอ็ดค่ะ สิบเอ็ด เหรียญหลวงพ่อรุ่งวัดท่ากระบือค่ะ รายการที่สิบเอ็ดด้านหน้า สิบเอ็ดด้านหลัง ปีสองห้าสามสามค่ะ รายการนี้รายการที่สิบเอ็ด สิบเอ็ดด้านข้าง รายการนี้รายการที่สิบเอ็ด ต่อไปรายการที่สิบสองค่ะ สิบสองด้านหน้าค่ะ สิบสองด้านหลัง สิบสองด้านข้างค่ะ รายการนี้รายการที่สิบสองนะคะ สิบสองเป็นพระอุปคุตนะคะ วัดอนงนะคะ รายการที่สิบสองนะคะ ต่อไปรายการที่สิบสามค่ะ สิบสามหลวงปู่ทวดค่ะ รายการที่สิบสามด้านหน้า รายการนี้รายการที่สิบสามนะคะ สิบสามด้านหลังค่ะ สิบสามด้านข้าง รายการนี้รายการที่สิบสามค่ะ ต่อไปรายการที่สิบสี่ สิบสี่นะคะ ด้านหน้าค่ะ สิบสี่เหรียญหลวงปู่หมุนค่ะ รายการที่สิบสี่ด้านหน้า สิบสี่ด้านหลังค่ะ สิบสี่ด้านข้าง รายการนี้รายการที่สิบสี่นะคะ เหรียญหลวงปู่หมุนค่ะ รายการที่สิบสี่ ต่อไปนะคะ รายการที่สิบห้าค่ะ สิบห้าด้านหน้าค่ะ เหรียญหลวงพ่อจาด รายการที่สิบห้าด้านหน้า สิบห้า ด้านหลังค่ะ สิบห้า ด้านข้าง รายการนี้รายการที่สิบห้านะคะ ต่อไปรายการที่สิบหกค่ะ สิบหก พระปิดตานะคะ รายการนี้รายการที่สิบหก สิบหก ด้านหลังค่ะ สิบหก ด้านข้าง รายการนี้รายการที่สิบหกค่ะ ต่อไปนะคะ รายการที่สิบเจ็ด สิบเจ็ด เหรียญหลวงพ่อดำค่ะ รายการที่สิบเจ็ดนะคะ เหรียญหลวงพ่อดำ สิบเจ็ด ด้านหน้านะคะ สิบเจ็ด ด้านหลังค่ะ สิบเจ็ด ด้านข้าง รายการนี้รายการที่สิบเจ็ดค่ะ ต่อไปนะคะ รายการที่สิบแปด สิบแปด เป็นเหรียญธรรมจักรวัดธรรมมูลค่ะ รายการที่สิบแปด ด้านหน้าค่ะ สิบแปด ด้านหลังนะคะ สิบแปด ด้านข้าง รายการนี้รายการที่สิบแปดค่ะ ต่อไปนะคะ รายการที่สิบเก้าค่ะ สิบเก้า เหรียญหล่อนะคะ สิบเก้า ด้านหน้า สิบเก้า ด้านหลังค่ะ สิบเก้า ด้านข้าง รายการนี้รายการที่สิบเก้านะคะ ต่อไปรายการที่ยี่สิบค่ะ ยี่สิบ เป็นพระยอดธงนะคะ รายการที่ยี่สิบ ด้านหน้าค่ะ ยี่สิบ ด้านหลังค่ะ ยี่สิบ ด้านข้าง รายการนี้รายการที่ยี่สิบนะคะ พระยอดธงค่ะ ต่อไปรายการที่ยี่สิบเอ็ดค่ะ ยี่สิบเอ็ดนะคะ ด้านหน้าค่ะ ยี่สิบเอ็ด ด้านหลัง ยี่สิบเอ็ด ด้านข้าง รายการนี้รายการที่ยี่สิบเอ็ดนะคะ ต่อไปรายการที่ยี่สิบสองค่ะ ยี่สิบสอง เหรียญหลวงพ่อเงินค่ะ ยี่สิบสอง ด้านหน้า ยี่สิบสอง ด้านหลังค่ะ ยี่สิบสอง ด้านข้าง รายการนี้รายการที่ยี่สิบสองนะคะ ต่อไปรายการที่ยี่สิบสามค่ะ ยี่สิบสามนะคะ เป็นเหรียญหลวงพ่อพิงค์นะคะ ยี่สิบสาม ด้านหน้า ปีสองสี่แปดสาม รายการที่ยี่สิบสามค่ะ ยี่สิบสาม ด้านหลังค่ะ ยี่สิบสาม ด้านข้าง รายการนี้รายการที่ยี่สิบสามนะคะ เหรียญหลวงพ่อพิงค์ ต่อไปรายการที่ยี่สิบสี่ค่ะ ยี่สิบสี่ พระไม่ทราบที่ด้านหน้าค่ะ ยี่สิบสี่ ด้านหลัง ยี่สิบสี่ ด้านข้างค่ะ รายการนี้รายการที่ยี่สิบสี่นะคะ ต่อไปนะคะ รายการที่ยี่สิบห้า ยี่สิบห้า พระปิดตานะคะ ยี่สิบห้า ด้านหน้าค่ะ รายการนี้รายการที่ยี่สิบห้านะคะ ยี่สิบห้า ด้านหลัง ยี่สิบห้า ด้านข้างค่ะ รายการนี้รายการที่ยี่สิบห้านะคะ ต่อไปรายการที่ยี่สิบหก ยี่สิบหกนะคะ เป็นเหรียญหลวงพ่อบ่ายค่ะ ยี่สิบหก เหรียญหลวงพ่อบ่ายนะคะ วัดช่องลมค่ะ รายการที่ยี่สิบหก ด้านหน้า รายการนี้รายการที่ยี่สิบหกค่ะด้านหลัง ยี่สิบหกด้านข้าง ต่อไปนะคะ รายการที่ยี่สิบเจ็ดค่ะ ยี่สิบเจ็ดพระอุปคุตนะคะ รายการที่ยี่สิบเจ็ดด้านหน้า ยี่สิบเจ็ดด้านหลังค่ะ ยี่สิบเจ็ดด้านข้าง รายการนี้รายการที่ยี่สิบเจ็ดนะคะ ต่อไปนะคะ รายการที่ยี่สิบแปดค่ะ ยี่สิบแปดนะคะ ด้านหน้าค่ะ พระครูพิพัฒน์นิโรธกิจนะคะ วัดบางเฮียนะคะ ปีสองสิบ ปีสองสี่แปดสามนะคะ ของหลวงพ่อปานนะคะ ด้านหน้าค่ะ ยี่สิบแปดด้านหลังค่ะ ยี่สิบแปดด้านข้าง รายการนี้รายการที่ยี่สิบแปดนะคะ ต่อไปนะคะ รายการที่ยี่สิบเก้าค่ะ ยี่สิบเก้าเป็นพญาครุฑเก่าๆนะคะ รายการที่ยี่สิบเก้าค่ะ เป็นพญาครุฑเก่าๆนะคะ รายการที่ยี่สิบเก้าค่ะ ด้านหน้า ยี่สิบเก้าด้านหลังค่ะ รายการนี้รายการที่ยี่สิบเก้านะคะ ต่อไปนะคะ รายการที่สามสิบค่ะ สามสิบนะคะ จะเป็นเหรียญหลวงพ่อเพชรค่ะ รายการที่สามสิบเป็นเหรียญหลวงพ่อเพชรด้านหน้าค่ะ สามสิบด้านหลัง สามสิบด้านข้างค่ะ รายการนี้รายการที่สามสิบนะคะ จะเป็นเหรียญหลวงพ่อเพชรค่ะ ต่อไปรายการที่สามสิบเอ็ดค่ะ สามสิบเอ็ดเหรียญหลวงปู่แพ้วค่ะ สามสิบเอ็ดด้านหน้า สามสิบเอ็ดด้านหลัง ปีสองห้าสี่เจ็ดค่ะ ปีสองห้าสี่เจ็ดรายการที่สามสิบเอ็ดนะคะ สามสิบเอ็ดด้านข้างค่ะ รายการนี้รายการที่สามสิบเอ็ดนะคะ ต่อไปรายการที่สามสิบสองเหรียญหล่อค่ะ รายการที่สามสิบสองด้านหน้าค่ะ สามสิบสองด้านหลัง สามสิบสองด้านข้างค่ะ รายการนี้รายการที่สามสิบสองนะคะ ต่อไปรายการที่สามสิบสามค่ะ สามสิบสามเหรียญหลวงปู่หมุนค่ะ สามสิบสามด้านหน้า สามสิบสามด้านหลังค่ะ สามสิบสามด้านข้าง รายการนี้รายการที่สามสิบสามนะคะ ปีสองห้าสี่สาม ต่อไปรายการที่สามสิบสี่ค่ะ สามสิบสี่ปู่ทวดค่ะด้านหน้า รายการนี้รายการที่สามสิบสี่นะคะ หลวงปู่ทวด สามสิบสี่ด้านหลังค่ะ สามสิบสี่ด้านข้าง รายการนี้รายการที่สามสิบสี่นะคะ ต่อไปนะคะ รายการที่สามสิบห้า สามสิบห้านะคะ เป็นเหรียญหลวงพ่อเดิมค่ะ วัดหนองโพ สามสิบห้าด้านหลังค่ะ ปีสองสี่เจ็ดศูนย์ รายการที่สามสิบห้า สามห้าด้านข้างค่ะ ต่อไปรายการที่สามสิบหกค่ะ สามสิบหก หลวงปู่สุขค่ะด้านหน้า สามสิบหก ด้านหลัง สามหก ด้านข้าง ต่อไปนะคะ รายการที่สามสิบเจ็ดค่ะ สามสิบเจ็ด ด้านหน้าค่ะ สามสิบเจ็ด รูปหล่อโบราณค่ะ รายการที่สามสิบเจ็ด ด้านหน้า สามเจ็ด ด้านหลัง สามสิบเจ็ด ด้านข้างค่ะ รายการนี้รายการที่สามสิบเจ็ดนะคะ สามสิบเจ็ด รูปหล่อโบราณหลวงพ่อแดงค่ะ รายการที่สามสิบเจ็ด ต่อไปนะคะ รายการที่สามสิบแปดค่ะ สามสิบแปด เป็นเหรียญธรรมจักรวัดธรรมมูลค่ะ สามสิบแปด ด้านหน้า สามสิบแปด ด้านหลัง สามสิบแปด ด้านข้างค่ะ รายการนี้รายการที่สามสิบแปดค่ะ ต่อไปรายการที่สามสิบเก้าค่ะ ด้านหน้า สามสิบเก้า นะคะ รูปหล่อนะคะ รายการที่สามสิบเก้า รูปหล่อสมเด็จโตค่ะ รายการที่สามสิบเก้า ด้านหน้าค่ะ สามเก้า ด้านหลัง สามสิบเก้า ด้านข้าง รายการนี้รายการที่สามสิบเก้านะคะ ต่อไปนะคะ รายการที่สี่สิบค่ะ สี่สิบ ด้านหน้าค่ะ รายการนี้รายการที่สี่สิบ สี่สิบ ด้านหลังค่ะ หลวงปู่หมุน รายการที่สี่สิบ สี่สิบ ด้านข้าง ต่อไปรายการที่สี่สิบเอ็ดค่ะ สี่สิบเอ็ด พระอุปคุตค่ะ รายการที่สี่สิบเอ็ด ด้านหน้าค่ะ สี่สิบเอ็ด ด้านหลัง สี่สิบเอ็ด ด้านข้างค่ะ รายการนี้รายการที่สี่สิบเอ็ดนะคะ สี่สิบเอ็ด ก้นค่ะ ต่อไปรายการที่สี่สิบสอง สี่สิบสอง นะคะ รูปหล่อค่ะ รายการที่สี่สิบสอง ด้านหน้าค่ะ สี่สิบสอง รูปหล่อหลวงปู่เอี่ยมนะคะ สี่สิบสอง ด้านหน้าค่ะ สี่สิบสอง ด้านหลัง สี่สิบสอง ด้านข้าง รายการนี้รายการที่สี่สิบสองนะคะ ต่อไปนะคะ รายการที่สี่สิบสามค่ะ สี่สิบสาม นะคะ ปู่ทวดค่ะ รายการที่สี่สิบสาม ด้านหน้า สี่สิบสาม ด้านหลังค่ะ สี่สิบสาม ด้านข้าง รายการนี้รายการที่สี่สิบสามนะคะ ต่อไปนะคะ รายการที่สี่สิบสี่ค่ะ สี่สิบสี่ หลวงปู่ทวดหน้ากากสีทองค่ะ รายการที่สี่สิบสี่ ด้านหน้า สี่สิบสี่ ด้านหลังค่ะ ปีสองห้าสามสอง รายการที่สี่สิบสี่ ด้านข้างค่ะ ต่อไปรายการที่สี่สิบห้าค่ะ รายการที่สี่สิบห้านะคะ เป็นเหรียญกรมหลวงชุมพรค่ะ สี่สิบห้า ด้านหน้า สี่สิบห้า ด้านหลังค่ะ ปีสองสี่หกหกค่ะ ปีสองสี่หกหก เหรียญกรมหลวงชุมพรค่ะ รายการที่สี่สิบห้า สี่สิบห้า ด้านข้างค่ะ ต่อไปนะคะ รายการที่สี่สิบหกค่ะ สี่สิบหกนะคะ เหรียญหล่อค่ะ สี่สิบหกด้านหน้า สี่สิบหกด้านหลังค่ะ สี่สิบหกด้านข้าง รายการนี้รายการที่สี่สิบหกนะคะ เหรียญหล่อนะคะ ต่อไปนะคะ รายการที่สี่สิบเจ็ด สี่สิบเจ็ด เหรียญหล่อโบราณหลวงพ่อปื้มค่ะ รายการที่สี่สิบเจ็ดด้านหน้า สี่สิบเจ็ดด้านหลังค่ะ สี่สิบเจ็ดด้านข้าง รายการนี้รายการที่สี่สิบเจ็ดนะคะ เหรียญหล่อหลวงพ่อปื้ม ต่อไปรายการที่สี่สิบแปดค่ะ สี่สิบแปด เหรียญหลวงพ่อคงค่ะ สี่สิบแปดด้านหน้า สี่แปดด้านหลังนะคะ รายการที่สี่สิบแปด สี่แปดด้านข้างค่ะ ต่อไปรายการที่สี่สิบเก้า สี่สิบเก้า เหรียญหล่อหลวงพ่ออ่ำค่ะ สี่สิบเก้าด้านหน้า สี่สิบเก้าด้านหลังนะคะ สี่สิบเก้าด้านข้าง รายการนี้รายการที่สี่สิบเก้าค่ะ เหรียญหล่อหลวงพ่ออ่ำนะคะ รายการที่สี่สิบเก้านะ ต่อไปรายการที่ห้าสิบค่ะ ห้าสิบนะคะ เหรียญหล่อชินราชห้าสิบ รายการที่ห้าสิบค่ะ ด้านหน้า ห้าสิบด้านหลังค่ะ ห้าสิบด้านข้าง รายการนี้รายการที่ห้าสิบค่ะ ต่อไปรายการที่ห้าสิบเอ็ด ห้าสิบเอ็ดนะคะ รูปหล่อหลวงพ่อจงค่ะ ห้าสิบเอ็ด รูปหล่อหลวงพ่อจงนะคะ ด้านหน้า ห้าสิบเอ็ด ด้านหลัง ห้าสิบเอ็ด ด้านข้าง ราย รายการนี้นะคะ รายการที่ห้าสิบเอ็ดนะคะ รูปหล่อหลวงพ่อจงค่ะ ด้านหน้า ด้านหลัง รายการที่ห้าสิบเอ็ดนะคะ รูปหล่อหลวงพ่อจงค่ะ รายการที่ห้าสิบเอ็ดค่ะ ต่อไปรายการที่ห้าสิบสองค่ะ ห้าสิบสองนะคะ เหรียญหลวงพ่อเขียนค่ะ ห้าสิบสองด้านหน้า ห้าสิบสองด้านหลัง ปีสองห้าศูนย์ห้า ห้าสิบสองด้านข้างค่ะ รายการนี้รายการที่ห้าสิบสองนะคะ เหรียญหลวงพ่อเขียนค่ะ ต่อไปรายการที่ห้าสิบสาม ปู่สุขค่ะ ด้านหน้า ห้าสิบสามด้านหลังค่ะ ห้าสิบสามด้านข้าง รายการนี้รายการที่ห้าสิบสามค่ะ ต่อไปรายการที่ห้าสิบสี่ค่ะ ห้าสิบสี่เจ้าสัวค่ะ ด้านหน้า ห้าสิบสี่ด้านหลัง ห้าสิบสี่ด้านข้าง รายการนี้รายการที่ห้าสิบสี่นะคะ เหรียญเจ้าสัวค่ะ ต่อไปรายการที่ห้าสิบห้าค่ะ ห้าสิบห้านะคะ สมเด็จหลุนนะคะ ห้าสิบห้าค่ะ ด้านหน้า ห้าห้าด้านหลัง ห้าสิบห้าด้านข้างค่ะ รายการนี้รายการที่ห้าสิบห้านะคะ ต่อไปรายการที่ห้าสิบหกค่ะ ห้าสิบหกเหรียญหล่อนะคะ ด้านหน้าค่ะ ห้าสิบหกเหรียญหล่อหลวงปู่สุขค่ะ ด้านหน้า ห้าสิบหกด้านหลัง ห้าสิบหกด้านข้างค่ะ รายการนี้รายการที่ห้าสิบหกนะคะ ต่อไปรายการที่ห้าสิบเจ็ดค่ะ ห้าสิบเจ็ดนะคะ ด้านหน้าค่ะ ห้าสิบเจ็ดหลวงปู่สุขค่ะ รายการที่ห้าสิบเจ็ด ต่อไปรายการที่ห้าสิบแปดค่ะ เหรียญหล่อใบสาเกค่ะ รายการที่ห้าสิบแปดนะคะ ด้านหน้า ห้าสิบแปดนะคะ เหรียญหล่อใบสาเกค่ะ ของหลวงพ่อเงินนะคะ ด้านหน้าค่ะ ด้านหลัง ด้านข้าง รายการที่ห้าสิบแปดนะคะ ต่อไปรายการที่ห้าสิบเก้า ห้าสิบเก้าเหรียญหล่อค่ะ ด้านหน้า ห้าสิบเก้าด้านหลัง ห้าเก้าด้านข้างนะคะ รายการนี้รายการที่ห้าสิบเก้า หกสิบนะคะ เป็นเหรียญหลวงพ่อทาค่ะ รายการที่หกสิบด้านหน้าค่ะ หกสิบด้านหลังค่ะ หกสิบด้านข้าง รายการนี้รายการที่หกสิบนะคะ เหรียญหล่อหลวงพ่อทาค่ะ ต่อไปนะคะ รายการที่หกสิบเอ็ดนะคะ หกสิบเอ็ดถึงหกสิบเก้า สี่ร้อยบาทนะคะ รายการที่หนึ่งถึงรายการที่หกสิบนะคะ สามร้อยบาท รายการที่หนึ่งถึงรายการที่หกสิบ สามร้อยบาทค่ะ รายการที่หกสิบเอ็ดถึงรายการที่หกสิบเก้า สี่ร้อยบาทนะคะ ต่อไปรายการที่หกสิบเอ็ดค่ะ รายการที่หนึ่งหลวงพ่อตาบนะคะ รายการที่หนึ่งนะคะ สี่ร้อยบาท รายการที่หนึ่งด้านหลังค่ะ วัดมะขามเรียง ต่อไปนะคะ รายการที่หกสิบสองค่ะ หกสิบสองนะคะ เป็นเหรียญหลวงพ่อพรหมค่ะ รายการที่หกสิบสอง หกสองด้านหลังค่ะ สี่ร้อยบาทค่ะ ต่อไปรายการที่หกสิบสามค่ะ หกสิบสามด้านหน้า หกสิบสามด้านหลังนะคะ เหรียญหลวงปู่ทิมนะคะ รายการที่หกสิบสาม สี่ร้อยบาท ต่อไปรายการที่หกสิบสี่ค่ะ หกสิบสี่นะคะ เป็นเหรียญพระพรหมปัญโยหลวงปู่ดู่นะคะ รายการที่หกสิบสี่นะคะ ปีสองห้าสามหนึ่งค่ะ หกสิบสี่ด้านหลังค่ะ สี่ร้อยบาท ต่อไปรายการที่หกสิบห้า หกสิบห้าเหรียญหลวงพ่อแก้วค่ะ หกสิบห้าด้านหน้า หกสิบห้าด้านหลังนะคะ สี่ร้อยบาท ต่อไปรายการที่หกสิบหก หกสิบหกเหรียญหลวงพ่อแดงค่ะ รายการที่หกสิบหกเหรียญหลวงพ่อแดงปีสองห้าศูนย์สาม ด้านหลังค่ะ สี่ร้อยบาทนะคะ รายการที่หกสิบหกนะคะ ต่อไปรายการที่หกสิบเจ็ดค่ะ หกสิบเจ็ดเหรียญหลวงพ่อเดิมนะคะ หกสิบเจ็ดนะคะ ด้านหน้าค่ะ หกสิบเจ็ดเหรียญหลวงพ่อเดิมค่ะ ด้านหน้า หกสิบเจ็ดด้านหลัง วัดหนองโพปีสองสี่แปดสองค่ะ สี่ร้อยบาทค่ะ ต่อไปรายการที่หกสิบแปดค่ะ หกสิบแปดนะคะ เหรียญหลวงพ่อกวยวัดโคสิตารามค่ะ รายการที่หกสิบแปดนะคะ ด้านหน้าค่ะ เหรียญหลวงพ่อกวยวัดโคสิตารามค่ะ รายการที่หกสิบแปด หกสิบแปดด้านหลังค่ะ ต่อไปรายการที่หกสิบเก้านะคะ หกสิบเก้าจะเป็นพระสมเด็จค่ะ หกสิบเก้าด้านหน้า หกสิบเก้าพระสมเด็จนะคะ ด้านหน้าค่ะ หกสิบเก้าด้านหลังนะคะ สี่ร้อยบาท รายการที่หกสิบเก้านะคะ รายการที่หนึ่งถึงรายการที่หกสิบ สามร้อยบาท ต่อไปรายการ <coughs> และ และหกสิบเอ็ดถึงรายการที่หกสิบเก้านะคะ สี่ร้อยบาทนะคะ ค่ะ วันนี้ก็มีพระมาแบ่งปันพี่ๆครบแล้วนะคะ หกสิบเก้า รายการนะคะ วันนี้นะ ช่องทางการติดต่อของน้องนะคะ โทรมาได้เลยค่ะ ที่เบอร์โทร ศูนย์ แปด หนึ่ง สี่ เก้า สาม เก้า หนึ่ง หก หก ค่ะ หรือแอดไลน์มาที่เบอร์โทรเบอร์นี้ได้เลย หรือจะสแกน คิว อาร์ Code มาตามด้านล่างนี้ได้เลยนะคะ บริการเก็บเงินปลายทางนะ มีทั้งปลายทางและโอนเงินค่ะ สำหรับพี่ๆท่านใดหรือลูกค้าท่านใดสะดวกเก็บเงินปลายทางเพียงหนึ่งรายการนะคะ แม่ค้าต้องขออนุญาตบวกค่าจัดส่ง ห้าสิบ บาทค่ะ แต่ถ้าเก็บปลายทางสององค์ขึ้นไปแม่ค้าจะส่งให้ฟรีนะ โอนก็จะส่งให้ฟรีเช่นกันค่ะ ชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กดกระดิ่งกันด้วยนะคะ เพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆของแม่ค้าค่ะ ไว้เจอกันใหม่กับ อี พี หน้านะคะ สวัสดีค่ะ